สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องน้องมิกพอหล่อ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเผยแผ่บารมีหลวงปู่บุดดา ปัญญาธโรนะครับ หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรอยู่วัด ป่าใต้พัฒนารามนะครับ ตำบลโนนบักเค็ง อำเภอวัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันท่านอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแกะลุ้น รายการลุ้นเนื้อนะครับ เหรียญหลวงปู่บุดดานะครับ รุ่นมหาบารมี มหาเศรษฐี หนึ่งหกแปด หรือเหรียญเสือเผ่นนะครับ วันนี้ก็ได้จองมานะครับ เพิ่งปลุกเสกไปเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ที่ผ่านมานี่นะครับ ก็จองมาแกะลุ้นให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ทั้งหมดสี่ลุ้นนะครับ ก็ยัง ยังลุ้นเนื้อเงินอยู่นะครับ ในสี่ลุ้นนี้ หรือว่า จะเจอเนื้ออะไรนะครับ ให้พี่ๆมาดูด้วยไปด้วยกันนะครับ เหรียญเสือเผ่นนะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ จัดสร้างทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายการนะครับ รายการ จัดสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อย ลังครับ ปลุกเสกก็ไปเมื่อวันที่ ห้า นะครับ ได้ทำลายบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เสือเผ่นนะครับ มหาบารมี มหาเศรษฐี หนึ่งหกแปด นะครับ หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับ อ่านะครับ พี่ๆ มาลุ้นกันว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ส่วนใบรายการเนี่ยผมจะแนบไว้ท้ายๆคลิปให้นะครับ ว่าเป็น รายการอะไรบ้างนะครับ อ่ะ รุ่นแรกครับ หลวงปู่บุดดานะครับ สระแก้วนะครับ อ่ะนะครับ พี่ๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับ มาดูครับ ด้านหน้ากล่อง เหรียญเสือเผ่น รุ่นมหาบารมี มหาเศรษฐี หนึ่งหกแปด หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับ วัดป่าใต้พัฒนาราม อำเภอวัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รูปเหรียญ อ่ะ ลุ้นกันครับ อ่ะนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ ฟึบ อื้อหือเนื้ออะไรนี่ครับ สวยจังเลยนะครับ เนื้ออะไรครับรายการที่ เจ็ดจุดสาม นะครับ รายการที่สามนะครับ เป็นเนื้อเงินยาเขียวนะครับเหรียญแรกเลยนะครับเนื้อเงินยาเขียวเลยนะครับ เนื้อเงินอยู่กับผมจริงๆนะครับ เนื้อเงินยาเขียวนะครับสวยงามนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นองค์หลวงพ่อนะครับนั่งสมาธิแล้วก็มีรูปเสือด้วยนะครับ ก็มีคุย พื้นด้วยนะครับ หลวงปู่บุตรดา ปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับจังหวัดสระแก้ว อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับเหรียญเงินนะครับ รายการที่สามนะครับ เลขโค้ด นี่นะครับสองเจ็ดนะครับเลขโค้ดสองเจ็ดนะครับ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เนื้อเงินนะครับ ยาเขียวนะครับโอ้โหโชคดีเหลือเกินนะครับ คุ้มแล้วครับ ได้มาสี่ลุ้นครับเปิดเจอเนื้อเงินนะครับ เอาละครับฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลุ้นแรกผ่านไปนะครับเนื้อเงินนะครับ ต้องขอบคุณคนหยิบให้นะครับ ครับลุ้นที่สองนะครับ ลุ้นที่สอง มาลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นเนื้ออะไรนะครับ โอ้โห ฮึบ เนื้ออะไรนะครับ โอ้สวยนะครับด้านหน้านะครับ อืม รายการที่แปดนะครับเดี๋ยวผมอ่านรายการที่แปดนะครับเนื้อ สาม เค ลงยานะครับ สาม เค ลงยานะครับเนื้อนี้ สาม เค ลงยานะครับโอ้สวยงามจริงครับเหรียญ สาม เค ลงยานะครับ เลข สองเจ็ดสองนะครับสองเจ็ดสองนะครับ นะครับเหรียญเสือเผ่นนะครับมหาบารมี หนึ่งหกแปดนะครับเหรียญที่สอง สวยงามครับสวยงาม เหรียญ สาม เค ลงยานะครับ นะครับมาลุ้นกันต่อเลยนะครับลุ้นที่สามนะครับ ลุ้นที่สามนะครับผม มาครับพี่ๆฝากกดติดไลค์กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผ่านไปสองลุ้นนะครับเข้าลุ้นที่สาม ปึ๊บโอ้โหพี่ ว่าจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย มาแล้วครับ ด้านหน้านะครับยาแดงนะครับ พื้นยาแดงนะครับ มาดูรายการจัดสร้างนะครับ เก้านะครับ รายการที่นะครับเนื้อ สอง เค ลงยานะครับโอ้โหคลิปนี้เจอ สอง เค สาม เค เลยนะครับ เนื้อ สอง เค ลงยานะครับเลข ห้าแปดแปดนะครับดูชัดๆเลยนะครับใกล้ๆกันนะครับ ด้านหน้าองค์หลวงพ่อนะครับมีรูปเสือนะครับ หลวงปู่บุตรดานะครับปัญญาธโรนะครับวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับด้านหลังครับ สวยงามนะครับนี่เป็นเหรียญ สอง เค นะครับผ่านไปแล้วครับสามลุ้น เอานะครับลุ้นสุดท้ายนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับทักทายมาพูดคุยกันนะครับ เอานะครับลุ้นสุดท้ายแล้วครับ ขอกำลังใจหน่อยนะครับ อึ๊บ อืมอืมแบบๆแล้ว ฮึบอืมคล้ายๆกับเหรียญที่แล้วเลยนะครับ มาดูด้านหลังครับ รายการที่เก้าเหมือนเดิมนะครับเนื้อ สอง เค นะครับลงยานะครับ โอ้โหมีกบด้วยนะครับบริเวณนี้เลี้ยงกบ ครับด้านหลังนะครับเนื้อ สอง เค นะครับก็จะมี อักขระยันต์นะครับเป็นภาษาขอมนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับภาษาบาลีนะครับ รอบๆ ดูใกล้ๆนะครับ นี่เป็นเหรียญ สอง เค นะครับ ก็ สอง เค ลงยานะครับ ได้มาสองเหรียญเลยนะครับ นี่ก็เป็นห้าหนึ่งหนึ่งเหรียญเหรียญนี้ก็เป็น ห้าแปดแปดนะครับ โอ้คุ้มครับคุ้มครับ สำหรับสี่รายการวันนี้นะครับ สี่รายการวันนี้คุ้มนะครับ มาชมเหรียญแรกกันใหม่นะครับเหรียญเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับแตกจริงๆนะครับวันนี้ได้มาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ รายการที่สามนะครับ เนื้อเงิน ลงยาเขียวนะครับโอ้ยสวยจริงๆนะครับ เนื้อเงินลงยาเขียวนะครับเลขสองหลักด้วยนะครับ เลขยี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับ ดูด้านหน้านะครับ โอ้สวยสวยงามนะครับ เนื้อเงินยาเขียวนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ <coughs> สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ มหาบารมีมหาเศรษฐีหนึ่งหกแปดนะครับ หรือเหรียญเสือเผ่นหลวงปู่บุดดานะครับ ปัญญาธโรนะครับ วัดป่าใต้วัดพัฒนารามนะครับ ตำบลโนนบักเค็งนะครับอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับผม พี่ๆชอบองค์ไหนเหรียญไหนนะครับทักทายพูดคุยกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ